ฝันว่ามีคนเอาพระมาขาย ฝันว่ามีคนเอาพระมาขายให้ท่าน ฝันนี้เป็นฝันดีค่ะ ฝันว่ามีคนเอาพระมาขายให้ท่านเนี่ย แปลว่าท่านจะมีโชคลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้า หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ จะหายจากโรคที่เป็นอยู่ ให้เก็บตัวอยู่กับบ้านขยันทำงานแล้วจะดีเอง ให้ไปไหว้ขอโชคขอลาภจากกุมารทองรักยมและพญาเต่าเรือน ให้ไปไหว้ขอโชคขอลาภจากกุมารทองรักยมพญาเต่าเรือน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ครอบครองสิ่งทันสมัย มีเกณฑ์จะได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ช่วงนี้ท่านมีเรื่องให้เครียด ควรจะไปทำบุญไหว้พระขอพร ให้ไปไหว้ขอโชคขอลาภจากกุมารทอง จะได้เงินได้ทองดี เลขนำโชค 208 208 08 08 00 2 0 8 0 8 8 0 ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ